สวัสดีครับผมก๊อฟ มา ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมันต้องมีหลายๆวันที่ผ่านมานะครับผมได้เดินตามตลาดหรือว่าแถวบ้านหรือว่าแถวชานเมืองเนี่ยหลายๆคนที่เล่นโปเกมอนโกนะครับ ยังไม่มีสิ่งนี้กันเว้ยผมก็อยากให้คนที่เล่นจริงจังสำหรับโปเกมอนโกควรที่จะมีสิ่งนี้กันมันจะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกให้เราในการจับหรือว่าเดินไปที่ต่างๆแล้วฟักไข่ได้ง่ายๆนะครับซึ่งมันจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากเสียจะเป็น โปเกมอน go plus
Pokemon Go Plus. Enhance your Pokemon Go experience.
สำหรับในปี 2022 เนี่ยหลายๆคนนะครับยังใช้ Go Plus แบบผมเหมือนเดิมอยู่ แต่ มันมีแบบใหม่มาหลายๆอันเว้ยไม่ว่าจะเป็นอันกลม อันรี หรือว่า อันใหญ่มีหลายรูปแบบช่วงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากใช้แบบไหนนะครับแต่ผมเห็นหลายๆอันนะครับมันสามารถซิงค์ได้2 ID ถ้าใครมีหลาย ID เนี่ยก็สามารถซื้ออันเดียวแล้วก็สามารถซิงค์ได้เลยเว้ยในเครื่องเครื่องเดียวแต่ที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือของผมอันเก่าแต่ผม adapt นิดหน่อยเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่า adapt ยังไง ให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับก่อนที่จะไปดูเจ้า Go Plus ผมเนี่ยว่า adapt ยังไง เรามาดูวิธีการใช้งานและข้อดีข้อเสีย ของเจ้า Go Plus ดีกว่าครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังสงสัยว่า เฮ้ยซื้อดีเปล่าวะหรือยังไม่ซื้อดี ในคลิปนี้ มีคำตอบก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่กล่องกันก่อนนะครับ ในกล่องเนี่ยผมก็จะเป็น โปเกพัทนะ นี่มันจะมีรูปของปิกาจูนะครับ บางสำนักเนี่ยก็บอกว่า มันอาจจะมีของปลอมก็ได้นะ แต่ที่ผมซื้อมาเนี่ยของแท้แน่นอนนะครับ ดูจากรูปร่างแล้วน่าจะไม่โดนหลอกเนาะเรามาดูกันในกล่องดีกว่าว่ามันมีอะไรมั่งผมเอามาวางแล้วนะมีอยู่ประมาณแค่นี้ถามว่า อ่านไหม ไม่อ่าน ไอ้สายนี่ รัดข้อมือถามว่าเคยใช้ไหมก็ไม่ได้ใช้ดูดิ โคตรใหม่อะครับ ไม่ได้ใช้ นี่เหลือแต่ โปเกพัท ส่วนตัวเครื่องเนี่ยผมไป adapt มานะ ไอ้ตรง ด้านหลังเนี่ย ผมขี้เกียจเปลี่ยนถ่านไง ก็เลยไปเอาพวกอะไรวะ power charger อะไรเงี้ย ไปหาซื้อได้นะ ตาม Shopee Lazada ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 300 ถึง 500 บาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิด นี่จะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะดูตูดใหญ่ๆหน่อยนะ ไอ้ตรงนี้ที่จริงมันมีที่ล็อกเอวนะ เดี๋ยวเอาใบเบอร์ชัวร์มาให้ดู นี่มันจะล็อกเอวกับเสื้อประมาณนี้ เนี่ย มันจะล็อกประมาณนี้ แต่กูหนีบหักไปแล้วอ่ะ มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย มันใช้งานมาเป็นปีแล้วครับ ปี2ปีได้นะ ที่ผมใช้มาตามสภาพอย่างเงี้ยแหละ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการเชื่อมต่อโปเกพัทกับมือถือกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องไปที่ตั้งค่านะ แล้วก็เลือกบลูทูธแล้วก็เปิดบลูทูธ แล้วบางคนบอกว่า เฮ้ยพี่ทำไมผมเข้าไม่ได้ ยังไม่ได้เปิดบลูทูธมึงก็เปิดไม่ได้สิเว้ย ต่อมานะครับ เราทำการเชื่อมต่อโดยการที่เรากด Go Plus เนี่ย แล้วให้มันเห็น ตอนนี้ของผมเห็นแล้วนะ เนี่ยผมได้เชื่อมต่อไปแล้วนะครับ กดทีนึง ตรงนี้ รอ ของผมรุ่นเก่าแล้วต้องกดย้ำ นะ คราวนี้เราก็เชื่อมต่อแล้ว เราไปที่ ไอ้รูปฟันเฟืองเนี้ย แล้วก็ลงมาด้านล่างเลย เข้าไปที่ โปเกพาร์ท แล้วเราก็กด นี่ มันจะขึ้น ไอ้เงาเงาเงาดำดำเทาๆเนี่ยโปเกพาร์ทเราก็กดไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับทุกคน แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าเฮ้ย มันจับตัวอะไรหรือว่ามีตัวใหม่เปล่า เราไปเลือกตรง Quick Start นะ วิธีการใช้ตัวนี้คือยังไง นี่ ถ้าสีเขียวก็คือ ตัวที่เราเคยจับมอนมาแล้วนะ แต่ถ้ามันขึ้นสีเหลืองเมื่อไหร่เนี่ย คือตัวนั้นตัวใหม่เว้ยตัวที่เรายังไม่ได้จับเลย นะครับ อ้าว แล้วถ้าเป็นสีแบบว่าตบท้ายด้วย สีรัวๆแบบนี้ มันคือการที่เราจับมอนได้เว้ย นะแล้วถ้าเป็นสีแดงล่ะ มันคือ เรา อด ก็คือมอนมันหนีอะล่ะครับถ้ามันเด้งขาว2ครั้งเนี่ยแล้วครั้งที่3เป็นแบบเหมือนสีสายรุ้งเนี้ย มันคือการปั่นเสาเว้ยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือถ้าเราปั่นเสาแล้วถ้าแบบเราอยู่บนรถใช่ป่ะ แล้วคราวนี้รถมันไปไวอย่างเงี้ย แล้วเราปั่นเสา ไอ้เครื่องเนี้ยมันจะปั่นไม่ทันใช่ป่ะ พอมันปั่นปุ๊บ มันจะขึ้นแบบ สีแดงๆเว้ยว่าคุณปั่นไม่ได้ ก็การใช้โปเกพัทของแต่ละอุปกรณ์มันก็แตกต่างกันไปนะเว้ย ถ้าเป็นไอ้นาฬิกาแบบใหม่อ่ะมันก็เชื่อมต่อได้เลยนะ แต่นั้นอ่ะมันจะมีการบอกระยะ ก้าวเดินหรือว่าแคลอรี่คุณเผาผลาญไปแล้วเท่าไหร่มันจะไฮเทคกว่าแต่ตัวเนี้ยคือตัวดั้งเดิมที่ผม adapt มาสามารถชาร์จได้สามารถจับมอน auto ได้ นะผมชอบตรงนี้แหละ ผมเลย อยากพกง่ายๆไง ไม่อยากแบบ ไปซื้อใหม่แล้วอะเปลืองนะครับ ซื้ออย่างเดียว ตะลุยยาวๆ เรามาในส่วนข้อดีข้อที่1นะครับ คือการประหยัดแบต เราไม่จำเป็นต้องเอามือถือออกมาแล้วมาเปิดเพื่อมาหมุน หรือว่ามาปั่นเสาตลอดเวลา มันจะทำให้เราประหยัดแบตได้เยอะนะครับ ข้อที่2ก็คือการขับขี่รถยนต์หรือว่าจักรยานมอเตอร์ไซค์ เราไม่จำเป็นต้องเอามือถือออกมาแล้วมาปั่นเว้ย เราสามารถ จับ2มือ มันจะปลอดภัยกับคนรอบๆตัว แล้วก็ตัวเราเองด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เสี่ยงต่ออุบัติเหตุ 3 ดีไซน์ อย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นแรกๆ มันมีวงกลม วงรี หรือแม้แต่ Apple Watch ก็สามารถจับกับ Pokemon Go ได้แล้ว 4 ราคา ถ้าเทียบกับแต่ก่อนเนี่ย ราคามันลงมาเยอะเลยนะเว้ย แต่ก่อนเนี่ยเครื่องหนึ่งประมาณที่ผมเห็นนะ 1,200 1,400 ถ้ามีการจับ auto ด้วยเนี่ย 1,800 เขาคิดค่าแรงการ adapt ให้ไอ้รุ่นผมเนี่ย มันสามารถจับ auto ได้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เครื่องหลายๆแบบที่ผมบอกมาเนี่ย สามารถจับ auto ได้เกือบหมดแล้วเว้ย เอาละครับทุกคนหลังจากที่เราดูข้อดีกันไปหมดแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีข้อเสียกันบ้างนะครับ ซึ่งข้อเสียข้อที่1ก็คือ จับได้แต่บอลแดง ซึ่งบอลแดงเนี่ยมันจับมาตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะครับ ผมก็คิดว่าเนียนมันเนี่ย จะให้เปลี่ยนเป็นบอลดำหรือว่าบอลน้ำเงินมั่ง เพราะกูปั่นแต่เสา ได้บอลแดงเยอะเกิน นะครับ ผมว่าเนียนมันอยากให้ได้แต่บอลแดงเพื่อที่เราจะได้เปิดเครื่องแล้วมาหมุนเพื่อใช้บอลดำแน่นอน ทุกคนว่าไหมข้อที่2ก็คือเรามีโอกาสครั้งเดียวเว้ยในการจับมอนตัวนั้นถึงแม้เราจะกดหรือว่าจับ auto เราไม่สามารถจับอีกครั้งได้เหมือนกับที่เราเปิดเครื่องแล้วหมุนหมุนหมุนฟิวหมุนหมุนหมุนฟิวซึ่งส่วนใหญ่ก็จะหนีกู 3. เลือกจับโปเกมอนตัวโปรดไม่ได้อย่างเช่นเราอยากได้ ซานิกาเมะ นะเราตั้งโกพัทว่าเฮ้ยถ้าเจอซานิกาเมะเนี่ยเตือนเด้ง2รอบนะ แบบให้มันสั่น2ทีกึดกึด แล้วเราเปิดหน้าจอเพื่อมาจับ เนียนมันยังไม่แก้ครับทุกคนถึงจะมีเครื่องแบบใหม่มาแล้วหลายๆอันหรือว่าจะมีคนมาผลิตแล้วหลายๆเครื่อง ก็ยังไม่มีนะครับว่า เราจะเลือกตัวจับได้ หรือว่าแจ้งเตือนผ่านนาฬิกาเรา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่แม่นเตือนเราหรือเด้งผ่านแอปก็ได้นะครับยังไม่มี ข้อที่4สัญญาณหลุดบ่อย เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเป็นกันนะผมเนี่ยหนึ่งในนั้น ผมลองจับเวลาเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงเว้ยสำหรับ Go Plus ตัวนี้นะแต่ Go Plus ตัวอื่นที่พัฒนามาจนถึง 2022 เนี่ย ผมยังไม่เคยรู้นะครับว่า มันจับยังไง ถ้าใครรู้เนี่ยช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับว่า มันตัดกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะ เพราะว่าถ้าเครื่องผมเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ จากประสบการณ์ 5 ปีในการใช้โปเกมอน Go Plus ในการจับมอน เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ใครที่เล่นโปเกมอนโกบ่อยๆ นานๆ หรือว่าเล่นมาหลายปีแล้วเนี่ย แล้วยังไม่มี ผมแนะนำควรซื้อเก็บเอาไว้ในตัว เก็บเอาไว้ในข้อมือ เก็บไว้ในลิ้นชัก
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก
ใครที่ยังไม่มีผมแนะนำให้มีเลยนะครับสำหรับชาวโปเกมอนโกหลายๆคนนะครับ ที่ดูคลิปนี้ก็ไปซื้อมากันนะ ใครที่มี2 ID ผมแนะนำให้ซื้อเจ้าตัวนี้เลยกลมๆเนี่ย หรือว่า ถ้าใครมีรุ่นใหม่กว่านี้แนะนำผมใต้ description นี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมอยากไปดูบ้างว่ามันสามารถจับได้สูงสุดกี่ ID เว้ยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืม ใครที่ชอบเสื้อวินเทจสวยๆนะครับ สามารถไปติดตามหรือว่าซื้อได้ทาง Instagram golf_mawa ได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บาย
Pod.